นะ
สวัสดีครับ วันนี้เจอกับช่องนิกนอนน้อยเหมือนเดิมครับทุกคน วันนี้เราก็จะพามาเลาะทุ่งนากับ
มาเล่นฝนเด้อพี่น้องมันมีเวียกเฮ็ด
ไม่มีเวียกครับวันนี้ เล่นฝน พาหลานมาเล่นฝน
หาเล่นน้ำฝนพี่น้อง
อาสีลงไปไปดูห้วยครับพี่น้อง ไปไปดูห้วยอยู่ใต้นาว่ามันจะมีปลาไหมวันนี้
เดี๋ยวลุงนงแล้วลองเบิ่งว่า
เออ ฮีดไปเลย วันดูดูบรรยากาศครับทุกคน บรรยากาศ
ฝนตกอยู่เบิดมือเด้อพี่น้อง
เปิดมือ
เบิดเว้น ตกได้ตก
โอ้ย
เบิ่งถือไว้เบิ่งวานเบิ่งจักบาท
ไปไปมือแหครับทุกคน
วานแฮบ่แตก
มือแหมือแห
มือเหียหันวานแฮบ่แตกพี่น้อง
เอาน้ำ
โอ้ย
มันจะได้ยี่บ่ละมอด
วางมือก่อนนั่นยังอันนั้นยังเข้าอยู่
ลองดูครับทุกคน เผื่อได้ปลาตาบอด นี่ครับอาวุธ
เปียกแล้ว
มือแหครับ
วันนี้บ่แตก
ฮีดครับฮีดครับ เออ
แฮบ่แตก
โอ้ หวานแหบ่แตกครับทุกคน
ยางลงไปเบิ่งน้ำห้องเลย
มันหกกี้
มันหกเลย
อ่า
ซับขึ้นไปเห็นดิ บ่ดื้อดอกน้องกวางเลย
มันไม่ได้หรอกครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราจะลงลงไปห่องครับ ว่ามันจะมีไหม อุ้ยหนาว วันนี้พวกเราเป้าหมายคือกระปูนาครับ ถ้าไม่ได้ก็นี่ครับ
คุณและไอ้นี่
หนอง
พวก ปลา
เออ
หัวเขาใส่เบ็ดพวก กันทุกอย่าง หัวก้นเปิด
อุ้ยหนาวครับทุกคน
อันเล่าหมูเราเก็บเลย
เปิดพิการ
พิการ
นะครับทุกคน บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา ถือว่าฝนบ่แห้งปานใดครับ
ก่อนลงมานี่แห้งแห้ง มันด่านครับมันด่านกด น้ำหนามไรนะ
สุดยอดครับ
บอกคนเบิดข่อยนั่นเด้
เออ
น้ำหนามไรนะ เดี๋ยวมันมีปลาซิวปลาสอยขึ้นมาอยู่
ปลาเค็งนั่นแหละ
ปลาเคียงน่ะมีอยู่ดอก ปลาเคียงน้อยอันเนี้ย
อืมฝนก็ตก
นี่ก็คือคือพอมาตัดก่อน อยากกระเดียงนะ เขาด่างเลยนี่เขาด่าง
<laughs> เขาดัง เขาดังหรือเขาบ่เกิด
เขาเกิด
บรรยากาศดีมากครับ ตากฝน เย็นไม่นิดหน่อย เย็นมาก
ท่านเป็นไข่ก็จะว่าโควิดเด้อตากฝนซื่อ
<laughs> ใครไม่ได้เกิดมาจากฝน
โอ้ยหนาว
ดูนะมาดูที่ห้วยครับทุกคน มันจะมีอะไร โอ้โห เอาจังไหนละมอด หาปู
ส่งขึ้นเนี่ยขึ้นเลย
มันไม่มีหลีครับ มันก็เลยไม่มีปู
มาสิกันน้ำค่อยๆไปเนาะ
โอ้เกือบหลุด โอ้โห เออมือแหครับ หวานไม่มีจุด จุดมุ่งหมาย
โอ้ยน้ำแห้งขนาดแห้งถึงไหนนะ
เดี๋ยวผมจะหาปูครับ โอ้น้ำน้ำแห้งป่านนี้เออ มันจะมีปูอยู่บ่ มีมีมีครับทุกคนนี่ไงนี่ไง
ได้อยู่
นี่ไงครับทุกคนปู อ่าได้แล้วครับ ปูนาปูนาโอ้โห ดูงามมันดีครับ สุดยอดครับได้แล้ว อ้าว มันก็ก้อยแยงเลยเว้ยวอดแนวนี้
นี่น่ะ
ได้แล้วครับหนึ่งแต้ม โอ้ยน้ำดูดีครับ มือแหเรา
น้ำ
โอ้โห
โอ้ยเสียงยังเนาะ กูพูดหน่อย
นานได้อีกแล้วครับปูน้อยโอ้บ่เอาน้อยโพด
ถึงระดับนี้ต้องถือเกือบแล้วนะ
ดูดูน้ำครับน้ำไหลแห้งมาก มันไม่เห็นปูหรอกแนวนี้ปูบ่บืน
มันไหลไป
ฮะ
ฟ้ามันไหลไปก่อน
จังหวะ อ๋อ โอ้ปูได้ตัวเดียว
แม่นอยู่วะ บ่แม่น โอ้น้ำแห้งอีหลี
ไปเข้าไปมองใหม่ คือเอาเกลือพุนละคางอันนี้
นี่
อ้าวได้แล้วครับตัวหนึ่ง
กำลังจะเข้าหู
จะไปไหน
จะไปในรอดจะไปกลางมองนั่นนะ
ได้ตัวที่สองแล้วครับ ปูนาขาเก โย น้ำแรงเกิน
ของเฮียนี่ก็หายากเลย
บ่เหียบ่เหียแน่นอน นะปูมันอยู่แถวๆนี้แหละ บ่ไปไสดอก
มันฟัง
อืม เดี๋ยวมันจะบืน บ่กล้าวานดอกครับมันมันเป็นขี้เหอะอยู่นี่
น้ำไม่ไหล
บีมันดูมัน โอแมน โอ้ใจขาวอยู่ทุกคน
นานยังไม่เยอะ
มันก็หน่อยใช่แหละ
เสร็จเลย
เบิดแล้ว
เบิดเลย ได้ไหม เพื่อเห็นอีก
อ๋อ
ดีอะเชิงพี่นี่
แม่นอยู่บ่ล่ะนะ
โอ้ยมันก็เฮ็ดเพาะนั่นเลยนี่
เฮ้อโอ้กบ จุ่มโหลด
ไปแล้ว
ป้าติโถ
โอ้ย โอ้ยนี่
บีบใจมันเบิ่งดู
ใจขาวอยู่นี่
แม่นบ่
เมียน โอ้
โอ้โหที่พี่น้อง มาหา
ที่ล่าง
หาปูได้เห็ดเพาะ เห็ดเพาะฝ้ายครับทุกคน เออนะ ใจมันขาวพอดีเลยเด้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 
นี่บ่
นะ
โอ้ย
จกเอาจกเอาโลด เด้เด้เด้
นี่
อืม อืม ไปดูใจดำใจขาว ดำคีรี่
คิรี่
เด้
<laughs>
จกทิ่มทำไม อะเด่นะขาวๆนะเออ โอ้ยเสือมันตัวนะ
โอ้ยเสือ
โอ้เป็นดอกอะไรนะมันดอกเบ้อเลยโอ้
นี่
เห็ดเพาะอะไรครับทุกคนเห็ดเพาะฝ้าย แปดสิบเปอร์เซ็นต์กินได้เฮ้ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์กินได้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือยังไม่เท่า
อืม อืมดูดูทุกคน
โอ้ยเสือมัน
ผมเสื้อมันไว้ โอ้โหจกเอาจกเอาเลยครับทุกคน อืม คุณนะ จะได้พอแกงบละมอด
พอแล้วนี่
แกงใส่กระปูบ่
<laughs>
อืม
เดี๋ยวเขาเกลี่ยงเลยเด้
อืมขายจุนพูนครับทุกคน
เบิดแล้ว
ไป โอ้แมนบ่นี่โอ้ดอกน้อยมัน
ดอกหนึ่ง มองใต้อันนี้มองน้ำไหล
อ้าย
บอกแค่ว่า
โอ้ ดูครับทุกคน
ต้องฟังก่อน เตรียมไปวาง
ดินตลอด ฝนก็ได้ โอ้โหลม สุดยอด โอ้โห โอ้โห
ยอดความแรงของน้ำ
ไม่ได้เอาไอ้นั่นมาตรงเนาะ
นี่ หน้าตรง
นี่นี่วานตรงนี้นี่ตรงมันบืนนี่ เอออย่า อ่า บาดแหนบ่แตกครับทุกคน
อะไรต่างๆ
อ่าได้กระปูแล้วครับทุกคน
เอา
เนี่ย โอ้
น้ำแข็งนี่น้ำแข็ง
ปูวะ โอ้พอแต่บอกหอย
มาไม่
แข็ง นี่เลย ฮะ นี่นี่
เป็นที่ไหนแข็ง
หาดูครับว้าว เรียบร้อย อะไรเรียบร้อย แห่ครับทุกคน
มันเกิดผัก
โอ้ยน้ำแรงโพด โดนสักตัว
ไม่มาแต่นี่เฮีย
ฮะ
ก็ปู เนี่ยไม่เห็น
นี่บางนั้นนะบอล โอ้เสียดายเด้เราขู่กันเนาะ เป็นภาคอีกภาคหนึ่งเว้ย
ท่านไหน
นี่
ท่านอะไร
บอลขึ้นพีดี
เป็นพัก
เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะพามาทำ
ทำทำจีบ
ดี ทำจิบทำจิบ โย่
มาเริ่มจาก
นี่
โอ้ โอ้น้ำ
ว้าว เย็นโพดทุกคน
แห้งเกิน
ครับ มือแห
หนาแห้ง
โอ้ย เออ ไม่ได้ครับ
เป็น บ่ได้เดิน
มีจิบข้างของ พ่อผมนะครับ
ผมว่าไงพี่ ย่าง ของสิ่ง
มันยกบ่ได้ตีหนามันแห้ง
แขนขี้ดินเก้าพวก
แน่นอนครับทุกคน ไหนมอดเพื่ออยู่วะ ตึกตึกอยู่วะ เซียนแหครับเซียนแห เรียบร้อย
ว้าย
ว้าทุกคนดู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 
ดูดู โอ้โหปากคอใหญ่
โอ้ ยอีพ่ออีแม่ มันมาบืนยังเลยนี่ โอ
ถุงมาถุงมาถุง้มา
ย โหดโพด
โอ้โหโอ้โหอย่าเพิ่งให้ลงให้หน้าอย่าเพิ่งให้ลงให้หน้า
โอ้ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
โซกันโซกันโซกันกัน
นี่ครับพี่น้อง โอ้ยตัวใหญ่เลย
ว่าปานใดครับว่าปานใดมันบืนครับทุกคน มันบืนบืนเฮ้ยอย่า
เป็นแต่มีมาจากทางเหรอ
จังวะ ไปเรื่อยๆยังขำเนี่ย <laughs> โอ้ยมันเลยทุกพี่น้องเอ้ย
<laughs>
บ่เสียเที่ยวบ่เสียเที่ยวได้เฮ็ดพร้อมพี่น้อง ได้เฮ็ดพร้อมได้เฮ็ดพร้อม
โอ้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง
อืมได้เผากินแล้วได้เผากินแล้ว โอ้มัน
สวัสดีแล้ว
บืน ทุกคนมันบืน
มือมาแน่นอนอีกเก่งนะมาจ้ะ
<laughs> ตรงนั้นละ
<laughs> ตัวเอาว่าได้ตัวนั้นนะบ่จัก
ตัวนั้นละ
ย่านอยู่
แน่นอนครับทุกคนแน่นอน
ไปต่อแถวเริ่มแถวให้หน้าอันทางเห็นเป็นตะบืนได้ได้ปรากฏ พ่อบ่ไปบ่น้องเทิงเทิน
ไปไป
ไปวะ
อยากไปอยู่บ่
แต่แต่ ได้เบิดทางนี่ เพื่อนเพื่อนได้เป็นนิน
อืม ไม่ป่านใดทุกคนไม่ป่านใดดูดิ <laughs> หนักเอว
นี่แหละครับ บรรยากาศบ้านเฮา
โอ้ยฝนตกดีขนาด จังอันนี้จะเค็ดยังครับน่าจะกินได้ดอกมันเป็นขาแบบ กลมๆเรียบๆคล้ายๆเห็ดไข่กับบ่แม่น บ่มีกลิ่นครับ มันมีไข่พร้อมเลยพี่น้อง
ไข่บ่แม่นเห็ดเห็ดเพาะตัวน้อยใหญ่
เดี๋ยวผมจะพาไปวานอีกหม่องหนึ่งครับ ทุกคน นี่มันยังน้ำจิ้มน้ำจิ้ม
โอ้
น้ำน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะโอ้ โอ้ยพี่น้องบรรยากาศ นี่แหละครับที่ปราศจากโควิด สิบเก้า
เรียกว่าปราศจากไข้หวัดเด้อครับ
ไข้หวัดนี่เป็นแน่นอนครับมื้อแลงนี่
กินยารัดไว้เอา
<laughs>
จักสิเฮ็ดหยังนอนก็นอนอยู่เบิดมื้อ
โอ้ สุดยอดครับเดี๋ยว ค่อยไปดูอีก
สถานที่หนึ่ง
ที่หนึ่งครับ สถานที่นี้น่าจะมีปลา